สวัสดีครับรู้ไว้ก่อนเสียตังค์วันนี้นะครับ อยู่กับผมแอดมินชินนะครับผมและนี่ครับที่อยู่ตรงข้างหน้าของผมนี่ก็คือ Altra Olympus 4.0 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook นะครับ หรือว่า YouTube นะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก่อนใครอย่างแน่นอน ต้องขอตบมือนะครับ ต้อนรับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของ Big Brother หรือพี่ใหญ่ฝั่งเทรลจากค่าย Altra กับรุ่น Olympus 4.0 รองเท้าเทรลที่มีการซัพพอร์ตดีที่สุดในค่าย Altra เขาเลย Olympus 4.0 ได้ทำการปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมด ให้มีความสวยงามโฉบเฉี่ยว ดุดัน และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุป 4 ข้อที่เพื่อนๆต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังกับเจ้า Altra Olympus 4.0 ก่อนอื่นมาเริ่มกันที่สเปค ผู้ชาย Stack Height นะครับ ส้นเท้าอยู่ที่ 33มิลลิเมตรหน้าเท้าอยู่ที่ 33มิลลิเมตร Zero Drop นะครับ น้ำหนักเบอร์ 9 US อยู่ที่ 318 กรัม ของผู้หญิง Stack Height ส้นเท้าอยู่ที่ 33มิลลิเมตรหน้าเท้าอยู่ที่ 33มิลลิเมตร Zero Drop เช่นเดียวกันนะครับ น้ำหนักเบอร์ 8 US อยู่ที่ 289 กรัม Upper ออกแบบใหม่ทั้งหมดเป็น Durable Engineer Mesh นะครับที่มีน้ำหนักเบา มีความยืดหยุ่นและระบายอากาศได้ดีกว่าเดิม โดยในส่วนตัวรองเท้าช่วงหลังและบริเวณข้อเท้าหุ้มด้วยโฟมพลาสติกที่ช่วยให้รองเท้าอยู่ทรง และมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ตรงส่วนหน้าเท้าของ Upper บริเวณนิ้วเท้าได้ทำการออกแบบ toe bumper ใหม่ ที่มีลักษณะโค้งเข้ามาด้านในของนิ้วหัวแม่เท้า เพื่อช่วยป้องกันนิ้วเท้าขณะวิ่งได้เป็นอย่างดี ออกแบบให้มี heel loop ที่ข้อเท้าด้านหลัง เพื่อการใช้งานที่สะดวกมากยิ่งขึ้น ลิ้นรองเท้าได้ทำการออกแบบใหม่ โดยใช้วัสดุที่มีความบางลง น้ำหนักเบา แต่ยังคงบุหุ้มอย่างดีไม่กดหลังเท้า ตรงกลางมีช่องร้อยเชือกรองเท้าเพิ่มความแน่นกระชับ ประกอบกับตรงส่วนปลายมีการออกแบบให้โค้งเว้าที่บริเวณด้านในเท้า เพื่อป้องกันการเลื่อนขยับไปมาขณะวิ่ง Midsole ทำมาจากโฟม Ectyline Vinyl Acetate เป็นโพลิเมอร์ชนิดพิเศษที่มีความนุ่ม ยืดหยุ่น น้ำหนักเบา และทนทานต่อแรงกระแทก InnerFlex คือเทคโนโลยีที่ทำการออกแบบ midsole ให้เป็นร่องคล้ายตารางที่มีความยืดหยุ่น มีวัตถุประสงค์ช่วยให้นักวิ่งสามารถวางเท้าเวลาวิ่งได้ตามที่ต้องการ A-Brow วัสดุที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลมีลักษณะเป็นแผ่นอยู่ที่ midsole โดยจะถูกวางไว้ในตำแหน่งใต้ฝ่าเท้าโดยตรง มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยลดแรงกระแทกและส่งแรงกลับในแต่ละก้าวที่เราวิ่ง ในส่วนของ Outsole นะครับได้ทำการออกแบบ pattern ของ Vibram Mega Grip ใหม่เลยนะครับ โดยได้ทำการเพิ่มปุ่มใต้ฝ่าเท้าด้านหน้าในรูปแบบเทคโนโลยี Trail Claw นะครับ คือตรงตำแหน่งใต้กระดูกฝ่าเท้าเพื่อการยึดเกาะที่มากยิ่งขึ้น และตรงส่วนของ Outsole ที่เป็นพื้นนะครับแบบเปิดให้เห็นถึงตัว midsole ด้วย และมีการเพิ่มปุ่มยึดเกาะขึ้นมาอีกถึง 10 ปุ่มนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการยึดเกาะและความทนทานต่อการใช้งาน และต่อไปนี้ก็คือ 4 ข้อที่เพื่อนๆต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า Altra Olympus 4.0 ข้อที่ 1 เป็นรองเท้าที่เหมาะกับวิ่งระยะทางไกลๆ ด้วยพื้นรองเท้าที่นุ่มและ support ได้ดีทำให้สามารถวิ่งระยะทางไกลได้อย่างสบายๆ ไม่ปวดฝ่าเท้า ข้อที่ 2 น้ำหนักเบาขึ้นกว่ารุ่นก่อน ในรุ่นใหม่นี้เบาลงถึง 14 กรัม แต่ได้การ support ที่ดีเหมือนเดิม ข้อที่ 3 เป็นรองเท้าที่ปกป้องฝ่าเท้าได้ดี ด้วยพื้นรองเท้าที่มีความหนาถึง 33 มิลลิเมตรและเป็นพื้น Vibram บวก midsole ที่มีความนุ่มทำให้เวลาลงเท้าโดนหินหรือพื้นที่ขรุขระ จะไม่รู้สึกว่าเจ็บ หรือมีแรงกระแทกเข้ามาที่ฝ่าเท้ามากจนเกินไป ข้อที่ 4 เป็นรองเท้าเทรลที่วิ่งถนนได้ด้วยความหนาของพื้น เวลาวิ่งบนถนนลาดยาง ถนนคอนกรีต ไม่สะท้านฝ่าเท้า และพื้นรองเท้า Vibram ทนทานต่อการเสียดสี
และนี่นะครับก็คือ 4 ข้อที่ต้องรู้ไว้นะครับ ก่อนเสียตังกับ Altra Olympus 4.0 นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับคนไหนนะครับที่สนใจนะครับหรืออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์ runnercart.com นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ